มันง่ายๆก็เดี๋ยวในพอลืมนานลืมหลังมาชิดจ้าที่กูโต้ย ใครปืนประวัติเจ้าเก่ามันในปันนี้หนึ่งเขาเจ้าปอบุญชุ่มใน ปฏิวัติจอมอุปติที่การเต้เต้เนี่ยห้อมใจคนเมืองมานหลงปฏิวัติซื่อนะครับเป็นคนเมืองไทยพ่นน่ะ ก้อยกะโจปู่จมบอนเขาเนี่ยเป็นปอเทาปอเทาเมแก่ปอหมอนเมหมอนเขาเต้เต้เนี่ยอยู่เป็นคนเมืองยองบันตุ้งบันตุง บันตุงบันตุงปุ่นน่ะมันตรงลงแซมเนี่ยนะมันตรงลงแซมกูปอกนะมันอยู่ทั้งปุ่นอยู่ทั้งจอกทั้งเข่งอยู่ที่จำอาสมวัติพระที่หลงป่าวงเมืองยองปุ่นน่ะเมืองยองในที่สองปันนาในเจ้าใต้ลื้อใต้ขืนเนี่ยเป็นอันเดียวกันน่ะมักโถเนาเหมือนกันเป็นเจ้าใต้ลื้อใต้ขืนก็ได้มาเนี่ยกระหล่อมและลัดเมือง กระหล่อมในลูกเมืองเชียงใหม่เป็นพญากาวิลานี่ยิ่งคนเฒ่าเขาใครพญากาวิลานี่มันกระตึก กระตึกวันตึกเมืองก็ขึ้นแถวเมืองที่สองปันนา กระตึกแถวเมืองยองก็ในมักกระหล่อมในลัดเมืองนี่ก็จะมาเอาปู่ย่าตานายเฮาคนเฒ่าคนแก่ในไหลลองมาเนี่ยเมเฒ่าเขาเนี่ยเป็นเอาใส่หาเป็ด ลูกเมืองยองมาว่ะเมเฒ่าเขาเนี่ยเอาใส่หาเป็ดลูกเมืองยองมาเนี่ยเอามาปล่อยไว้เมืองละปุนเชียงใหม่เมืองเชียงแสนเมืองละปุนเชียงใหม่กูปอกก้นมันน้ำ เป็นเอามาปล่อยไว้เมืองละปุนเชียงใหม่เนี่ยก็ในมาเนี่ยเขาจะเลยเมื่อเกิดตกเฮเมืองไทยนั่นน่ะขึ้นน้ำหยาดมันเชียงขึ้นปอกมาอยู่เมืองไทยเขานี่เหรอมาเกิดเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยยองเมืองไทยหลงเขาเนี่ยน้ำหยาดมันเชียงกบวนน้ำบุญมันมีมันจะได้ปอกมาอยู่ที่เราก็จะจับจะเป็นแต่เมื่อก็เล็กเล็กมากก็ตึงให้ใครมาอยู่ทั้งเมืองพงเมืองเฮาในติ๊กติ๊กดีอามแต่ตะกาก็ซ้ำอ่อนกันเมื่อไหวเมื่อสาเมื่อยาเฮาแต่เมื่อเป็นพระพี่น้อย กันได้มาติใครในปันนี้หนึ่งภาวะจัดก่อนก็ซ้ำมีแทงก้นเท่าใครในปันเมื่อปันมือพระกาคำวาวเขาเมืองพงเขาพระกาผาเสียงวันนาเขาใครตั้งปู่พระกานั้นสวยเมพระกาจ้อยเขาจะได้เขาเป็นไม่ออกปอกไม่ย่อเขาใครเขามันเป็นผันเงา ผันเงาเจ้าคู่ซอผันเงาเจ้าคู่ซอพี่หน้าพี่คู่เมืองผู้อ่อนน่ะเป็นเมืองผู้อ่อนนะเป็นพี่น้องกันเจ้าเคอมหาวงเขาเนี่ยลูกใจมหาวงเขาพอเท่า พญาดงแก้วเขาเป็นพี่น้องกันเมื่อจัดก่อนปันลื่นกันในมาเนี่ย เปิ้นไข่แพ้เจียงวันเจียงเมืองเมืองพงกูบอกในแต่เป็นเถินเป็นยุ่มเป็นเคอเป็นเสือเป็นหมีมด มีวันมีคนนำมีอีดออด มีวันอีดออดก็ในมาเนี่ยเจ้าคุณไหนเมืองนายน่ะเจ้าผ้าคุณไหนเมืองนายนี่จะมิ่งปงลงคือพญาเมืองปูหลงเมืองปูอ่อนเมื่อแต่เมืองพงเจ้าเผเมื่อก็เมื่อพอให้แกงลืมกันแน่แน่แน่กันเป็นเพ้อในโลกคนเท่าใครนั่น แน่กันเป็นเพ้อเป็นผีเลยลืมออกเมืองมาเผาก็ใครออกเมืองใครผ่านปีมใครผ่านน้องนั่นเนอะ กันในมาแน่แน่กันเป็นเพื่อเลยลืมกันออกมาใจกันออกมาก็ใจหรือก็ก่อนกันเอาทั้งลูกนางนางเมเอาเงินเอาคำเอาโคเป็นมาต่างวัวต่างไอ้ก็อ่อนกันลูกตั้งเมืองปูหลงเมืองปูอ่อนนะมาแต่เมืองพงนะ มาแต่เมืองพงเนี่ยเป็นวันเป็นเวียงมาเนี่ยเป็นพี่น้องกันเป็นเครือเมืองผู้อ่อนเมืองผู้หลงในเมืองปิงจะได้เป็นพี่น้องกันหมดเป็นเวียงปีเวียงน้องกัน ก็ได้มา มาเตะ ในมาเตะตีวันพระขี้เนี่ยอันตั้งน่ะพญาพระขี้แล้วก็มาเตะวันปู่มาเตะป่าคาวันป่าลั่นวันป่าตันป่าตองอะไรมันก็เตะมาลอยๆอันตีวันท่าป่ากุกพี่น้องโยนเขามาเตะนั่นวันท่าป่ากุกจะในมันลูกเมืองตะปุนเชียงใหม่เขามาเฮ็ดไทยเฮ็ดนาก็หรอมาข้ามไห้ข้ามนาเนี่ยมาอยู่เมืองพงแล้วก็เย็นเป็นวันป่ากุกเมืองพงบ้านท่าในห้ามกะย่อ บ้านป่าผิวก็ห้ามกะย่อบ้านไต้วันเหนือจะได้ห้ามกันนะเมื่อวันป่ามง วันป่ามงเป็นวันใหม่สีนนมุนทองน่ะวันโค้งวากเนี่ยมันขึ้นมาเป็นวันมันเดี๋ยวในติพุทธกายาในวันโค้งวาก แล้วก็วันป่าช้าสามปูป่าช้าเนี่ยมีวันร้อนเรื่องวันร้อนเรื่องก็ห้ามกะย่อ แล้วก็วันสามปูทั้งเสียงทั้งหลายเนี่ยเป็นไต้อันเดียวกันมาแต่วันแต่เว้งเป็นวันเป็นเมืองเขาคือปืนเมืองพงมันยาวหนัก ก็ได้มาเนี่ยผันเงาเฮาที่เมื่อจากก่อนปันเรื่องในคนเท่าไข่ในปันเฮาก็ต้องไว้ต้องลืมเฮ็ด เป็นเจ้าคู่ซอโสปินาภิกขุเนี่ยว่าต้องมาได้เจ้าคู่ซอโสปินาภิกขุนี่ต้องไว้จานเดียวไหมค่อยกระจาดอันตั้งมาเนี่ยต้องรับเล่รับเล่มันต้องเสียงบางปอกนอนรับพันหันบ้านเก่าเมืองเก่าเมืองเพียวเมืองปูหลงทำเจ้ายาเซ่ที่เมืองปูในกล่อมเผากล่อมหูให้ปอกมาเขาคำผันเขานี่ทำเจ้ายาเซ่เมืองปูหลงเป็นที่อยู่ห้อจัดก่อนเป็นเจ้ายาเซ่อุมาขันทีไม่อยู่ที่นั่นช่ำวันไหนน่ะก็ได้ใจลูกใจสามหลงเนี่ยก็ซอกเตาหาก็ยาทำเมืองปูหลงเขากะสองปอกโยสองปอกสามปอกหมูเมืองปูหลงก็ในมองมังกลานางติดที่ตาอันเจ้าผ้าเชียงตุงออกกับไว้ที่นั่นเนี่ยหอนางติดที่ตาก็เป็นยาเอาเฮ็ดโขมาดักเมียที่เมืองปูหลงก็ ก็ได้มา เจ้าคู่ซอนั่นเป็นผ้าน้อยเป็นผ้าตีน้อยเป็นเจ้าสางอ่อนเนี่ยอยู่จอมแม่มันเจ้าเนี่ยโลอยู่จอมแม่อยู่จอมแม่เนี่ยพอตายแปดเนี่ยเป็นลูกยาแม่ไม่ตุกข้าขันเจ้าสังแลเนี่ยเป็นลึกกันออกมาเนี่ยเป็นเพื่อ มาเตะวันเตะเวียงเมืองพงเนี่ยก็ได้มา เตะวันป่าขาวันพระฮี่วันตรงนี้เตะน้ำลื่น ก็ได้ มาเฮ็ดจ้องสังคามปันมันเจ้าตีวันพระฮี่นั่นน่ะตีจ้องพระฮี่ย่ำเดี๋ยวนั่นน่ะมาเฮ็ดจ้องสังคามอ่อนเนี่ยก็ได้มาก็มาเป็นเจ้าสั่งเป็นบุญเจ้าหลงก็ได้เฮ็ดเป็นจ้องเหยื่อจ้องหลงมาเนี่ยมันเจ้าจะมาเป็นเจ้าคู่ซอพินาพิคู่เนี่ยมันเจ้านี่มีติโจอนุพอเต็มน้ำเต็มถ้ำนำหนาวาจากก่อนเนี่ยเต็มน้ำเต็มถ้ำมีเจ้าเมตตากรุณาเปิ้นห่อน้ำห่อทำแคบพระลาก็หมอแคบห่างพระลาจะในก็หมอเต็มผาจากพระลาวิสันตราจะในมันเจ้าเต็มหมดอ่ะ มันเคยมีเจ้าพันจากก่อนมาอินโยเขาจะโปงจุ่มอะไรเต็มห่างพระลาหลู่ต้านปันเจียกจากก้าปันพี่น้องจอดวันจอดเมืองนั่นน่ะไปเต็มธรรมะตลาจากก่อนมันมียินไว้ก็จะได้ก็มียินเลยมาเต็มธรรมะตลาหลู่ ก็ในใครที่ปัดปัดมันเจ้าในเจ้าคู่ซอพี่หน้าพี่คู่ในเมื่ออันตั้งมันเจ้าตีหลอนนั่นมันเจ้าอธิษฐาน มันจะอธิษฐานในต้านกลุ่มไผ่บินลงว่ะ อันนี้ก็คนเท่าไข่กับพอเท่าใจปูเขาไม่เท่าหลู่เขาฟันพังฮีเขาจะได้ไข่ ก็ได้มันเจ้าต้านกลุ่มไผ่บินลงนี่ก็มันอธิษฐาน เพราะว่ากลุ่มไผ่บินนี่ก็ตกตีเลยนี่พันเงาเกากะเตที่นั้นมันเนี่ยอธิษฐานนี่ก็เอากลุ่มไผ่บินลงกลุ่มปอกมันเข้าหลายปากหลายเหงเอาปลาจ่อปลาหวานตะปลาตั้งหมอนโหผ้าห่มผ้าก๊อบผ้านอนโคหลูโคตันหอยแผนบ่ก็เต็มจือมะเฉยเสียก็มาจุดเหมือนเดินจริงม้วน มาจุดเนี่ยก็คืนกับกลุ่มไผ่บินลงก็บินปั่นเมืองพองนี่ก็บินกับปั่นแถวเมืองลาวก็ได้บินกับ กลุ่มไผ่บินเนี่ยปั่นกับแถวเมืองไทยเพิ่นว่า ปั่นเมื่อแถวเมืองไทยก็ได้ซ้ำกับตกตีวันในค่ำวันลายนั่นน่ะวันในค่ำวันลายวันหลงป่าไม่ซักซ้ำกับตก กับตกจำตีเฮิรนแม่นางหลวงเป็นแม่เฒ่าเฮาครูบาบุญชุ่มนี่น่ะ กับตกที่นั่นนี่ก็เป็นสืบถามกับเจ้าคน ใจกับสืบกับถามกับย่าเนี่ยเมื่อปันสักสู้แม่เฒ่าเขาก็ยังได้กินสักสู้เนี่ยแล้วในมั่มพอนั้นเนี่ยผันเงาเขาเนี่ย จะเมื่อเตะที่นั่นเนี่ย จะมาเกิดที่เมเสียงลาเป็นครูบาบุญชุ่มเนี่ยมาเป็น ปอเขาเจอว่าปอคำลาแม่เขาเจอว่าแม่เสียงลาแม่เฮานั่น แม่เฒ่าเขานั่นชื่อว่าแม่เฒ่านั่งหลวง ซ้ำ ปอเฒ่าชื่อว่าปอเฒ่านั้นหนอเขายังต้องไว้เอ็ดกับตั้นฐานเขาตายตั้งหมดอ่ะใช่ไหมแต่แม่เฒ่าได้ตั้นฐานอ่ะได้เด้งดูเขาหนาฮักเขาหนาแม่เฒ่านี่หอนเมือนนอนวัดนอนจองเสียมเล็กอ่ะ ก็ได้มา ปอเขานั่น ซ้ำเป็นแม่ในชื่อว่าแม่หลงอุ่นปอในชื่อว่าปอหลงจ้อยเนี่ยนะเป็นเจ้าไทลือหมดอ่ะเป็นเจ้าไทลือไทยองมาเดิมใจย้นน่ะคือเขาเนี่ยย้นก่อมป้าไทยก่อมป้าเป็นเจ้าไทเกเสียอ่ะเป็นไทลือไทยองอยู่ที่วันแม่คำหม่องน้องโบที่นั่นก็ได้มาก็ เมลาใครเนี่ยปันว่ามือติดเกิดเขาว่าบนจุ่มนั่นเขาก็ถามเมจดจดเจ๊พันหังพองเนี่ยแม่ในใครในปันว่าพันหันในหันไว้พระลาหลวงว่ะพันหันในไว้พระลาหลวงพระลาติดคำเสียเลย ก็ในมาจากป้าสัตถีเขาก็ในถามแม่เขาอยู่ในต้องในปุ่มแม่ซื้อในหลายเดือนเนี่ยเขาถามจอดถามเจ้อยู่10 เดือนเนอะเนี่ยว่าแม่เขาใครอยู่ในต้องแม่10 เดือนเต็มมันก็ได้เป็นเดือนเก้าเดือนก็ลงเขาใน10 เดือนเหมือนเจ้าอลองพระลาเป็นเจ้าทั้งหลายนั่นไปเกิดออกมาก็ได้มาเมื่ออยู่ในต้องแม่นั่นแม่ซ้ำไปมาอยู่จอมแม่เท่านั่งหลวงเหก็ในปอซ้ำอยู่มีไผเลี้ยงปอได้แม่อยู่จอมแม่เท่า อุ่นปอเท่าจ้อยนั่น ก็ได้มาอยู่เพิ่งปอนั้นเกิดเลี้ยงลูกไม่เย้าเนี่ย เกิดเลี้ยงลูกมาในปอก็มาสู่มาเจ้าพอถึงปอนั้นขึ้นปอขึ้นกาเขาเกิดเลย6 เดือนก็ปอคำลาปอตายนะเขายังตันต้องนาปอเขาเกิดมา6 เดือนตายแปดเห กันในมาก็จะมาจอมวันตันมาจอมปีอยู่จอมเมเทาเมเทาเลี้ยงดูทุกข้าน่ะมือก็เรียกได้เหมือนง่ายๆ ทุกข้าเฮ็ดเฮ็ดว่าเมเทานางหลวงนั้นซ้ำเป็นเมตีนาง ผีเจ้าเมืองลง เจ้าคำแดงเนี่ยนะเจ้าคำแดงตีทำจิ้งเหลาเนี่ยมันลงตีมันก็ยาคนเอานั่นน่ะมายุกมายากันตั้งปอตั้งเมตั้งปีตั้งน้องอยู่จอมกันเช่นนั้นก็ได้ในอยู่ก็อยู่กายอยู่มาทุกข้าน่ะเมเท่านางหลวงซ้ำใครกับพวกกับวันเก่าเมืองหลัง ใครก็อยู่เมืองละปูนเจียงใหม่ที่มันยำอยู่ที่มันยำเกิดนั่นนี่ก็ซ้ำอ่อนเขาไปเมื่อเขาเป็นหลอนเนี่ยเมื่อนั้นย่ำไปต้องนี้ติมอก2 ปี 3 ปีเนี่ย อ่อนกันไป ก็อยู่เมืองละปูนเจียงใหม่ก็อยู่ตีนดอยมนเลมก็ทุกข้าขันใจสร้างแล่นำจะว่าอยู่ในวันในเว้นอยู่ในเถื่อนในหอยในลอย เสียงนกเสียงหนูห้องเสียงพานห้องเสียงเสือห้องก็ยินน่ะ เสียงมาเถินจะได้ห้องก็ได้ยินน่ะกลางคืนมานี่ก็เป็นหมากก็ล้อห้อง ปอหนปอมอกับเสียงกัดก็กัดสั่นก็สั่นเลยจะหนามันก็เล็กก็ได้มาซ้ำกับสิบในปอใหม่ถึงก็หนึ่ง เลยก็เลยปอใหม่ก็นั้นซ้ำเป็นหมกโซ่มันก็ให้หนาปอหน้าก็ได้ก็ มันหาปูหาปลาหาแมงงูเห่าก็มากินเนี่ยมาจูเขาเต็มเด็กอ่ะเขากินก็เต็กใส่ซบเขาพอหากันมันก็น้อยเขาก็ต้องดีๆเขายังต้องเขามักเนื้อมักปลามาเต็มเด็กเขามันมีปรมีไว้เป็นมันก็เล็กๆเนี่ยเป็นพอปันกินอีกก็ไรแม่พออะไรปันกินเขากับกล้วยกินเขากับน้ำอ้อยเล่งอย่ามากพอต้มก็ต้มพักหลายๆมีเขี้ยวใส่เกลือใส่พริกหลายๆเจ้านั้นก้อยน่ะ ก็ได้มาเนี่ยปอหน้าเนี่ยจือปอสมก็ได้มาซ้ำมีน้องทั้งสามก็น้องต่างก็หนึ่ง จือใจแรง น้องจือใจแรงนั่นก็เดี๋ยวยังเป็นบุญเจ้าอยู่ที่เมืองไทยนั่นน่ะเป็นอยู่ที่เชียงแสนน้องต่างก็หนึ่งจือนั่งเอิงผ้าอันนี้ก็กำวดมันมีหมามาคบตายอย่างเล็กหมา กับคบตายเห ก็ได้มาก็นั่งน้องยิงก็เล็กจือนั่งออมใจนี่ยังมีอยู่ยังมีอาศักมันก็53อ่ะย่ำเดียว เขาก็เท่าเก๋มากผามันทั้งปีทั้งน้อง
53 ปีโลโล
เขาก็มี
อับเตา
ลูกสามก็มีลูกผาแผลเห็นมีลูกยิงก็หนึ่งมาไวมาสาวมันไหนก็มาหันนากันในก็พี่น้องก็มาหันกันถึงอ่ะพอเคยลืมกันอ่ะ
ตีคง
มันจางอีหือมันมาอยู่เมืองใต้หึงเนี่ยนะ ลาดกำไทยกำยนของพ่อมใครหมอพ่อเลยช่วยในลาดกว่าเจ้านั้นก็ เจ้าไหนมาเขาจะปอวุ้นชุ่มก็ทุกข้าหนามืออยู่ก็เล็กนะแม่เท่าหักเขาหนักกะตอนเราก็เจ๊เขาสักก็ได้5-6 ปีก็ยังเจ๊อยู่นะหักเขาหนักขามันก็หันแค่เยอะแค่เยอะเมเท่านั่นเหลือเจอน่ะก็ได้มามันมาตายแปดเมเท่ามาตายแปดก็ได้นั้นเหลือเจอ ของเคินก็มาย่าแปดเนี่ยก็เป็นแน่เป็นเพื่อเป็นผีเหมือนน้องเขาตายนั่นซ้ำมาย่าเอาผาเคินกับเฮ็ดกล่อมมาพอหน้าก็เสียนเฮ็ดเสียนเป็น ย่าผาเฮือนเฮ็ดกล่อมพันน้องเฮาก็พิษผีเจ้าวันเจ้าเมืองเสียงก็โม่เพิ่นใช้ย่าหอเฮือนก็ได้ไปก็อยู่ในเถินก็อยู่ในห้วยในลอยก็อยู่ที่ตีนลอยมอนเลียม เฮือนมุงตองเฮ็ดนามองก็เสียงกลางเสียงพันห้องเสียงสัตว์เถินเสียงเสือห้องก็ยินน่ะเสียง มาเถินจะไหนอาโลเหลือเจอน่ะ กลางคืนมาเสียงนกเก้าห้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กในก็เลยเจอกัดกัดสั่นสั่นมีผ้าห่มผืนเดียวก็จันกันกาจันกันมาสุดก็มีกลางก็ได้มาเป็นหนาวยุ่ง เป็นหนาวยุ่งหนาวเงียบชามันขวานน่ะเป็นหนาวยุ่ง ยุ่งครบเนี่ยอาโลเป็นนำมานำเป็นหลายปอกนะห้างเป็น เช่าเก่าปอกหัวจะเช่าแปดจะเป็นเช่าเก่าปอกสามหิ้ง30คนเนาะกำเป็นกูปีกูปีเหมือนเจ้ามูเซอร์คาหอยก้นลอยนั่นเด้อเป็นใครเป็นหนาวหนาวยุ่งกูปีกูปีเลยจะหนักนาทีตายมือก็เล็กนะ นาทีตายในปัญญาก็ในมาเมก็ซ้ำเป็นหย่องหย่องเมาเมาไหลเลือดล้มหย่องเลือดล้มเมาเนี่ยเฮาไข่หมายแม่เฮาก็ต้องมีเลือดย่อมเลือดล้มหย่องมันต้องมีไว้ว่ะ เลือดล้มปอเฮาก็มี ไหลมาเป็นครูบามุจุแล้วมันเป็นจังไหนมันปอมาเมื่อว่าเมื่อชื่นเนี่ยเป็นเลือดล้มปอแม่อมวยปอแม่ปันมาเลยมันเป็นมาก้อยหลงเดี๋ยวก็กินยากินสังกินสังกินยาเกมมึงปิ้งก็หายกว่าพอตะลาคุบจะไรในนามาเมื่อว่าเมื่อชื่นเนี่ยพอเส้นลืมหางลืมตัวก็เพราะว่าเป็นไข้หนาวยุ่งเนี่ยขึ้นอ้ออ๋อเนี่ยมันลืมหางลืมตัวกับไรปอบมันเป็นสักผีตายมันจังขึ้นมากันในก็เป็นอันดีมันไหนเยา กันในมาในทุกข้าน่ะเมเท่าตายไปเรือไปมาอยู่ในเถินในยมเนี่ยก็ได้ย้อนเขาคนกินเนี่ยพี่เคลื่อนเหนือพี่เคลื่อนเหนือเกือเฮือนจ้านแต่เสียก็ย้อนเขาย้อนพักเป็นมา กันในน้องก็ให้น้องยิ่งก็พอได้ฉีกเอาตีนซินแม่เนี่ยมัด ขาน้องเนี่ยติดตุงเฮือนเนี่ยก็เขาก็ย้อนเขาเป็นมากินเนี่ยเพราะมัดไว้ก็ไม่แม่ก็ซ้ำเป็นใครเป็นหนาวแม่ก็มังปอกก็กาไรมังปอกก็กามไรปอหน้าก็เหมือนกันอารมณ์มันให้นะปอหน้านี่ มัน กะหาเอาสัตว์ถึงสัตว์ กะยื้อเอาสัตว์ถึงสัตว์พันเป็นงูเป็นเต่าเป็นแลนจะเนี่ยเอามากูว่าน่ะเขาเต็มกิน เขาที่ดูคนน่ะ มีแต่หนึ่งเมื่อหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยแม่เขาเฮ็ดผักกาดจอมาเนี่ยมันเฮ็ดผักกาดเป็นมากินผักกูด กินผักกูดอย่าไปเฮ็ดนางงอกินผักจอยอย่านาอย่าไปเสียมอย่างว่าในน่ะเนาะแม่เขาก็เฮ็ดผักกาดจอมาเล่งกันมันมักแล้วเนาะเขาก็มันมาหันมายาเสียมีเนื้อมีปานเอาตีนปิดเอาผักกาดจอเนี่ยก็ติดจอมเพื่อนบนหน่อยพน้าเขา <laughs> ให้เท่ให้ว่าติดจอมเพื่อนบนผักกาดจอ ก็เฮปัญญาตกปาตีจอมเพื่อนเขาบนเพื่อนเขาก็มีผาเฮ <laughs> ใครโกก็โกเนี่ยเอาแต่ละพ่อป่า มันก็ได้มาหมาอะไรเนี่ยเฮือนเขาซ้ำมีผาเฮือนซ้ำเป้งดินเนี่ย ก็ได้มุกไผ่ก็ไว้กับดินเนี่ยเนาะมุกไผ่ก็ไว้กับดินให้เขาว่าไอ้อันเป็นมอเป็นกับเป็นหวานก็ไว้จู้ดินก็ได้มาวันหนึ่งมันก็เอาเถินเอาเคอมาปนหน้านั่น ใครเคยปนนายก็ตายก็เย่าอยากนำปันมันพ้นทุกข์ถึงสุขกับเจอมันขนาดเพราะหนามันก็เล็ก มันขนาดเพชรเตเฮ็ดว่าอโลขนาดเพชรกัน ป้อทุบพ่อก็ทุบมันภาคอะปอหน้าแม่หน้าเนี่ยนะพอมีปอหน้าแม่หน้าหมู่ พอมีมันจะถึงหูก็ได้มาเนี่ย มีแต่เมื่อหนึ่งวันหนึ่งมันขยับเข้าหนาในปอกมากมันกะเหตุการณ์จังมามุไม่เอาเถินมาขยับเข้า ก็ได้หมาจะมาลักจกไข่เข้าอะไรมันกินได้กินเลยหมามาลักกินเนี่ยมันจะลำอ่ะตัวชาจะลำนะตัวชาจะลำออกอย่าหีผอกสุดไว้สั่งแข่งทอกวันนะมันสั่งแข่งอ่ะสั่งแข่งทอกวันนะตั้งขีแนงใจจังรอดเป็นว่าในโลกคำสอนเป็นคนตัวชาจะลำเนี่ย มันก็เอาผ้ามีดหลงผ้าตูผ้ามีดหลงกำยนเขาว่าผ้าตู ลงนะพันปันหมาก็เร็วอาโลเขาเป็นหลอนพ่อให้อ่ะอาโลอีดูหมาก็ห้องเงี้ยเงี้ยเงี้ยเวียนเขายุ่งกับคนก็เลยมันหมาก็กระต่ายในยุ่มมันอ่ะเขาก็พ่อให้ตั้งแม่เขาก็พ่อให้อีดูหมา บ้านเต็มเป็นหือนะเหมือนคือตือนั่นนะพ่อหน้าแต่ มันเป็นหือเหมือนคือตืออิงพาเฮิรนนั่นนะขยุ่มจุดพุดเหมือนกันมันอ่ะมันแค่หย่องหย่องค่อยมัน ก็ได้มาเนี่ยมีแต่เมื่อหนึ่งมันหนึ่งเฮ็ดแต่เฮ็ดหลีมันขนาด ครูบาบุญจุ่มเนี่ยง่ายๆมันก็เล็กขนาดเพราะในใจเขากับไข่ไข่มดสมมันกับเสห้างไข่มดแดงมดสมนั้นมา เสไข่เสอันไข่มดสมมดแดงนั้นมานี่เข้าขิงไม่ตะวันแดงจุงหงในมดสมนี่พี่กับเสมากินน่ะอารู้เองดูปะน่ะ เจ็บเจ็บแสบแสบ ก็เลยมากะเสเอาไข่มดสมมาเนี่ยซ้ำใจห้ากับขายว่ะห้าก็ซ้ำก็เล็กอาสักตึกห้าขวบหกขวบก็แน่นอน5 ขวบ 6 ขวบก็พอกำเจตึกเล็กตึกเซหมูกำเจก็ในมันใจบาจุมเมื่อเอาอันไข่มดสมนี่เมื่อขายซ้ำใจกับขายตีเฮิรนหมาให้กันว่า ขายตีเฮิรนลุงเขียวกับปลายงนั่นลุงเขียวกับปลายงให้ยังต้องเนี่ยชื่อเฮิรนคนขายนั่นก็หมาเขาซ้ำเป็นเขาซ้ำเล่งหมากะลาหลงไว้น่ะหมาพลังหมากะลาหลงไว้เขาก็เมื่อแผวประตูเฮิรนน่ะเอาไข่มดสมมาขายเผื่อว่าจะไหนก็หมามกมกมกเห่ามาแล้วก็มาคบกับปันเอวฮะก็เดี๋ยวน่ะไข่มดสมก็เฮเป็นเมื่อก็ได้เตะจะแล้วก็เลยเจ็บก็เจ็บเลือดท่าก็ย่อยไข่มดสมก็เฮเป็นเมื่ออ่ะ พอหน้าขนาดนั้น ก็ในเจ็บเจ็บไหมไม่กันเลียนแอนมาตั้งเฮินให้หลงมาไข่มดสมก็ได้ขายเงินก็ได้บาทอ่ะ เฮประหยัดลงปอกมา ตอนไหนมาก็มาเผียวตีเฮินตีโปลุงเขานั่นก็ถังวัติจดีเป็นปีไอปอเป็นปีไอเมเขาเต้ๆนั่นน่ะลุงน้อยเขียวนั่นก็ ก็ได้มันเผื่อเขาให้เมื่อย้อนยาเมื่อย้อนตัวเลยใครก็หาในซ้ำมาควันมาปอถึงว่าลง มันขนาดพระนั้นเพราะยาม เมื่อตุกข้าก็ตุกข้าแต่ทางวัติไม่ยกไม่ยาปันมันตัวปันเลือดเพราะไหลเพราะย่อยก็สมมาให้แต่สังที่ไหนเอาควันมาปอมาลึกมาลำเขาไปเล่นแอนปองเมื่อเฮินเมื่อหาแม่หันก็ให้แม่ในลูกในขี้มุกครับก็หลังหักแต่หักว่าแม่แสงลาเนี่ยมีพระเมินในโลกัมพาตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยกับแถว ต่อแผวแม่พ่อตายเนี่ยผ่ามือกำก็ต้มต่อยเฮาเฮปอกอ่ะดีอ้ามน่ะแม่เฮาหักเขาน่ะก้อยน้องเขาก็มันทุบมันป้อ มันอาบน้ำปานในเปจาลำจังว่าเอาซาโหดเขามาซุบโหก็ว่าอยากเหลือกำก็น้ำพดตองเสือตองเสือพวกแก้นน้ำอ่ะ พอสั่นทื่อๆอ่ะว่าจังเหือพอสั่นทื่อๆอ่ะครูบาโชคคำเนี่ยเดือเจอน่ะแม่มันขนาดมันว่าอยากเป็นลูกปน้าก็นั่นเป็นลูกปน้าลูกปน้าก็เป็นมันเกิดแม่เดียวกันตั้งนางออมใจนั่นก็ได้มากกับใครไข่มดชมม่ามได้ในก็ปน้าซ้ำปองดาปองปองป้องแทงเขาก็เจ็บไอ้แม่ก็มาฉุกมาล่างปนี้ก็ตอนไหนมาแค้นมา จังกา เขาจองห้องเย็นนี่เป็นหลายสิบวันอยู่กาอยู่มาซ้ำเป็นเอานกแทงงานที่ตายสันทืดแม่ในห้าเขาหนักอารมณ์เมสังลาเนี่ยง่ายๆนะเขาแต่ใครกลุ่มก้นเมเฮาไอ้หนึ่งฮัลโหลห้อมลืมกลุ่มเกจูเมเฮาไอ้ปอบได้อยากนำปันกูวันกูวันเนี่ยมันหักเขาหนักเขาอาศักใน5-6 ขวบติดแถว7 ปีอ่ะยังไปแถวเตอก็ใน5-6 ขวบเนี่ยแต่วันนี้หนาวหนาวสั่นสั่นในงานขึ้นน่ะเป็นงานเนี่ย ศพปกัดปสั่นเนี่ยว่าได้ติดตายดีๆเมย์มาเจียว